เดี๋ยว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 ในเกมเดี๋ยวนี้พี่จะปลูกมะม่วงไว้บูชาเราไว้เก้าเก้าอันนะ โอ้ โอ้ ตอนนี้เป็นไรหรอกนะ เอ๊ะเมื่อคืนไม่ได้ เมื่อคืนขายของ ดีนะดีนะกูไม่ได้เปิดเสียงเสียง Discord เข้า stream ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ได้เปิดอยู่แล้วไงไม่มีปัญหา ไปลงเหมืองหาตังค์ดีกว่า อยู่เหมือง ชีวิตจะต้องอยู่แต่เหมืองเท่านั้น สวัสดีครับคุณอาร์เตอร์ ใครใครยังไม่ได้มาใครยังไม่ได้มากดไลค์ stream มากดไลค์เดี๋ยวนี้ นี่คือการบังคับ <laughs> นี่คือการบังคับนะคะทุกคน stream ใน YouTube นะพี่บอกไว้ก่อน อาร์ตเหรอ ใช่อาร์เธอร์ปะ อ่ะดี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 ชื่ออะไรพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้กันพี่ก็เรียกไปนะ จำชื่อไม่ได้ พี่ขอโทษได้ไหมที่พี่จำไม่ได้นะ อะไรนะ เออ ไม่ได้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  โอ้ยเดี๋ยวกูจะตายเอ๊ะกูจะตาย อ่ะ ไม่เป็นไรพี่บอกแล้วพี่มาเล่นพี่ไม่ได้มาเอาอะไรอยู่แล้วพี่มาเล่นเพื่อพี่อยากเล่นเฉยๆจริงปะเนี่ยพี่เจอง่ายมากเลยนะ พี่ จริงปะเนี่ย <laughs> อุ้ยพี่ทำลายความตั้งใจน้องเหรอพี่ขอโทษได้ไหมพี่ขอโทษได้ไหม ไม่พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่เกี่ยว ไว้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ เอาเป็นมูลอะไรอยากจะ Stardew Valley บอกเอาเป็นมูลตีนะ การลงการลง mod เอ่อการลง mod ไอ้นี่ก็ถือว่าช่วยคุณได้นะครับ รถแทรกเตอร์น่ะชิลมากชีวิตอะ อะไรวะ น่าจะขึ้นรัวๆแหละ ใช่ว่าพี่ก็บอกแล้วว่าพี่มา stream ทุกรอบอะ ไม่ลดดิไม่ลดไม่ลด Maybe harder, maybe harder. เอ้ยเดี๋ยวนะวันนี้วันอะไรอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะเฟี้ยวไหมเฟี้ยวมากบอกเลยว่าผมเฟี้ยวมากจริง <laughs> มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ ชึบชึบ อะไรนะ ว่าว่าว่า คืออะไร แต่แต่พี่ไม่ได้ฟังเพลงของเสกโลโซนะ พี่ไม่ได้ฟังเสกโลโซ อันนี้เรารู้จักแต่ว่าจำไม่ได้ว่าร้องไง เพลงอะไรเพลงอะไรวะ พี่รู้จักแต่แบบว่า เจลฟูนรู้จัก What the fuck โอ้สวัสดี หืม เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ save นี้จะให้เป็นแบบว่าให้ส่งบริษัทโจจ้าดีหรือว่า เราจะแบบว่าไอ้นี่ดีวะ ทำ bundle ดีวะ พี่ว่างไงพี่ทำทั้งสองอย่าง บอกพี่ไม่เคยเล่นรูโจต้ามาก่อนเลยนะ อะไรครับเนี่ย ข้ามเลยแล้วกัน เนี่ย อืม อย่างสีเหลือง yellow อีเตอร์เอ <laughs> อย่างสีเหลือง มีด โอ้ต้องมะม่วงก่อนดิใช่ใช่ใช่ มะม่วง อะไรต่อวะ รถกระบะปะ รถกระบะ ไม่มันต้องวีโก้ไม่ใช่หรอ วาโก้สเน็กไง งูอะไร อะไรกันน่ะเล่นอะไรกันน่ะ เริ่มเลยวะ อะไรวะ มาเล่นแล้วก็ไปผมนี่งง ว่าจะมาซื้อของนี่หว่า ลืม ซื้อของหน่อยจ้า อืม มันขายอะไรได้บ้างเนี่ยฮะที่มึงเนี่ยอืม มาดูกันสิฮะว่าวันนี้เราจะเล่นเราจะเล่น Stardew ได้ถึงกี่ชั่วโมง เราต้องเอาเงินก่อนเพราะเราต้องการใช้เงิน เดี๋ยวสิ่งเงินเท่านั้นที่ทำให้ใจฉันหยุดเหงา ฮะ อะไรนะ พี่มีเอ่อ Animal Crossing บน พี ซี นะ เอ้ยไม่ใช่ผิดอันนั้นมัน Party Animal งงเลยเฮ้ยโทษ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  คนละคนละชื่อคนละชื่อพี่พี่เบอร์เองพี่ขอโทษพี่ขอโทษนะน้องนะ พี่ขอโทษพี่ I'm so sorry พี่พี่พี่เอ๋ยเองเขาพี่ขอโทษ เขาไม่มีทาน เฮ้ยแต่ Party Animal นี่นะเล่นทีนี่คือแบบแหกปากสุดสุดๆอะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ นี่เหงียนแม่แม่ เฮ้ยเปาจิ้นชอบกินไข่เต่า มันจะมันมันจำเป็นต้องขนาดนั้นไหมน้องเลย สวัสดีครับ ก็อ่านแชทอยู่นะไม่ได้ยินหรอ เสียงอะไรไม่ได้ยินหรอวะได้ยินปะ ได้ยินไหมอ่ะได้ยินไหม ไม่ไม่ stream มัน delay นะคะจะบอกไว้ก่อนว่า stream มัน delay นะอาจจะได้แบบอาจจะได้ยินช้านิดนึง อืม อ่านแล้ว ไม่อ่านนี่มันแชทมันอ่านแชทมันช้า ไม่มัน โอ้ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์กิน ตังค์ไม่พอ อืม มัน มันเหลือหกสิบบาทแล้วดู ห้าสิบ อันนี้บาทเหรอ ไม่มีตังค์แล้วหมดแล้ว จะบอกว่าจะบอกว่าพี่มามันอาจจะ delay นะในการตอบนะบางทีแบบมัน delay อ่ะเออ ฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งเอ่ออารมณ์ร้อนกับเรานะ <laughs> มาไอ้น้องจะมาเกียนก็มาเลย พี่พร้อมรับมือเสมอ ไม่รู้อ่ะ มันก็ไม่ต่างกับผู้ชายมากปะ อืม อ๋อมันต่าง เดี๋ยวแล้วขวัญไม่ได้เป็นคนเขียนเหรอ <laughs> เหมือนของพี่อะนะคะที่แล้วมีแค่สองสองสองประโยคอะนะ <laughs> แต่อะไรพี่จะเล่นนะพี่จะเล่นนะพี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะพี่แค่แค่แบบว่าพี่แค่แค่จะเล่นเฉยๆว่ามันตลกดี พี่กูมีไปสองประโยคจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยในใจอะคิดอย่างนั้นคิดแบบพี่กูมีไปสองประโยค เออเรียกว่าโชคดีใช่ไหม ไม่นบไม่พี่ไม่ใช่ตัวหลักโนพี่ไม่ใช่ตัวหลักค่ะพี่ไม่เกี่ยว <laughs> อุ้ยอุ้ยได้ตังค์มาแปดพัน อ๋อรวย